จ้ะ มื้อนี้ยายแสงก็เห็นโพสต์โพสต์หนึ่งเนาะ ของคุณนิรุยเนาะค่ะ นิรุย ผู้จัดการส่วนตัวของน้องแพรวพราว หรือคุณแม่แพรวพราวเนาะ แสงทองเนาะจ้ะ คือทัวร์ลงน้องแพรวพราวแสงทองแบบยับเลยค่ะ คือว่าน้องแพรวพราวนี่ก็เอาน้องนาริตานี่ขึ้นเวทีนำซั้นเถาะ แต่เก่าแต่ก่อนนี่น้องแพรวพราวนี่ หรือคุณแม่แพรวพราวนี่ก็เอาน้องนาริตะขึ้นเวทีนำตลอดค่ะ ขึ้นเวทีนำตลอด บ่แม่นว่าเพิ่งขึ้น ขึ้นมานำกันตลอดตั้งแต่น้อยๆ พอย่างได้นี่ แพรวพราวก็เอาลูกขึ้นเวทีมาตลอดเด้อจ้า ตั้งแต่ยายแสงเบิ่งมา บ่แม่นว่าแพรวพราวเพิ่งจะมาเอาลูกขึ้นเวที เป็นหยังแฟนคลับ FC ถึงบ่เข้าใจ ถึงไปว่าให้กับน้องแพรวพราวได้ขนาดนั้น น้องนาริตะได้ขนาดนั้น ทุกคนก็เคยเห็นอยู่เนาะค่ะเนาะ เคยเบิ่งเคยชมอยู่ว่าแพรวพราวนี่บ่เคยว่าบ่เอาลูกขึ้นจักเทื่อ ยามใดที่ลูกมานำนี่ แพรวพราวเอาลูกขึ้นนำตลอด ที่ติดตามมา ที่เบิ่งมาสำหรับน้องแพรวพราวนี่ ที่ยายแสงได้ติดตาม ยายแสงได้ติดตามมา ได้เบิ่งมานี่ เห็นตลอดเด้อจ้ะ นี่ล่ะ มันพอมีกระแสที่เกิดปัญหาในครอบครัวเกิดขึ้นเนาะ แฟนคลับ FC ป.ส.ด. บางคนเนาะ ก็เข้าไปคอมเมนต์ว่าให้ด่าให้ต่างๆ นานา ซึ่งบ่คิดถึงหัวอกหัวใจเจ้าของเบิ่งแน่เนาะ คนคำว่าแม่กับลูกเนาะค่ะเนาะ แม่กับลูกนี่ มันก็คือถ้ามาแล้ว มันก็อยากขึ้น เด็กน้อยมันเคยขึ้นหน้าเวที ขึ้นบนเวทีมาแต่ใดแต่ไรก็เห็นแม่ขึ้นก็อยากขึ้น ก็บ่อยากอยู่นำผู้เลี้ยง ผู้เลี้ยงน่ะมีอยู่ค่ะ แต่ว่าเพิ่นฮ้องไห้ เพิ่นอยากขึ้นกับแม่จั่งซี้นะ นี่นิรุยเพิ่นออกมาเว้ามาชี้แจงนี่ มันก็ถูกเด้อค่ะ คุณนิรุยนี่เพิ่นก็อยู่นำกับน้องแพรวพราว หรือน้องนิรุยนี่เพิ่นก็อยู่กับแพรวพราวมาตลอด บ่แม่นว่าเพิ่นเพิ่งมาอยู่ อยู่นำกันมา ก็เห็นอยู่ว่าน้องนาริตานี่ขึ้นกับแม่มาตลอด ถ้ามานำซั้นเถาะ อยากให้แฟนคลับ FC ป.ส.ด. นี่เข้าใจแน่ เบิ่งให้มันดี พิจารณาให้ดีก่อน ก่อนสิคอมเมนต์มาด่ามาว่าให้กัน คิดถึงหัวอกหัวใจตัวเองแน่ซั้นเถาะเนาะ เพราะว่า เหตุการณ์มันจะเกิดนี่ก็เพราะว่านิลุยก็ได้ถ่ายนี่แหละรูปถ่ายภาพลง ก็บ่คิดว่ามันสิมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น บ่คิดว่าผู้ใดอีคอมเมนต์มาว่าให้ขนาดนี้น่ะนะ เพิ่นก็เลยถ่ายภาพลงซั่นเถาะ มันก็เป็นโมเมนต์ที่น่ารักเนาะ น้องนาริตะก็แฮ่งเป็นคนที่น่ารักเนาะ ก็มันเป็นธรรมดาของเด็กน้อย อ้อนแม่ก็มีสิไห้แหน่หยังแหน่ เป็นเรื่องธรรมชาติ มันบ่แม่นว่าเพิ่นเอาลูกมาอ่อยมาไอ้นี่มาให้เฮ็ดให้สงสาร ผู้ที่เพิ่นฮัก ผู้ที่เพิ่นจริงใจกับน้องแพรวพราวนี่ มีมากมายค่ะ เหลือล้นค่ะ ข้อยเห็นเพิ่นไปเบิ่งรำของน้องแพรวพราวนี่ โอ้ย แน่นหน้าเวที แม่นอีเกิดกระแสดราม่ารุนแรงขนาดใดกะ แฟนคลับก็ยังให้กำลังใจแน่นหนาฝาคั่งอยู่ตลอด ตั้งแต่ข้อยติดตามมา ข้อยเบิ่งมาเด้อค่ะ มันมีบ่กี่คนดอก ป.ส.ด. ที่สร้างปัญหาให้มันเกิดขึ้นเนาะ เอาสิอ่านค่ะ ไอ้นี่คลิปที่ว่านิลุยได้ลงโพสต์ให้ฟังเด้อค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปที่คนดราม่าเยอะ ด่าจนนิลุยปิดคอมเมนต์ ต่างคนต่างพูดไปต่างๆ นานา ว่าแพรวพราวเอาลูกมาหากินบ้าง เอามาเรียกร้องความสนใจบ้าง แกล้งทำดีเรียกคะแนนบ้าง บางคนก็ว่า คือบ่ให้คนเลี้ยงอยู่หลังเวที เอาขึ้นมาหยัง คนเลี้ยงมีคนมีค่ะ แต่น้องบ่ยอมอยู่ คือร้องไห้อยากขึ้นเวทีกับแม่ น้องมาก็จะขึ้นเวทีตลอด แต่ก่อนนะ บ่เคยมีปัญหาดอก แต่ตอนนี้ทำอะไรก็ผิด ข้อยถามแน่ ขนาดข้อยบ่แม่นผู้หญิง ข้อยบ่เคยมีลูก ยังเข้าใจคำว่าแม่กับลูกอยู่ นางไม่ได้เพิ่งทำ แต่นางทำมาตลอด ตั้งแต่อุ้มท้องขึ้นเวทีจนคลอด ถามแน่ว่า ถ้าเป็นพวกเจ้าสิมีความอดทนได้เหมือนนางบ่ นางบ่ ตั้งแต่ยังไม่เกิดเรื่อง กะว่านางอดทนมาก โมเมนต์ลูกกับแม่บนเวทีน่ารัก คุณแม่ลูกสอง หุ่นดี น่ารัก พอเกิดเรื่องมาเฮ็ดอีหยังกะผิด กะผิดเบิด ก้าวขาออกจากบ้านกะผิด แล้วนี่แหละเนาะ เขาว่ามนุษย์ขี้เหม็น เห็นไผกะเหยียบทันที เห็นไผล้มก็เหยียบทันที เห็นคนสำเร็จก็ยินดี แต่ในใจก็แอบอิจฉา ไม่มีใครที่เป็นแม่แล้วไม่รักลูกหรอก เขาฮักลูก แพงลูก ปานหน่วยตาพุ้นละ และเขาก็ทำงานหาเงินเลี้ยงลูกเขาได้อย่างดี ส่วนคนที่ดราม่ามาด่านางสิ ชีวิตเคยทำได้เหมือนนางบ่ หรือครอบครัวมีปัญหาแล้วไม่เคยได้รับความอบอุ่น หยุดเถอะค่ะ อย่ามาดราม่าฮอดลูกเขา อันไหนไม่ชอบก็เลื่อนผ่าน ฉันรักนาริตะโตเกียวมากเหมือนลูกของฉันเอง อะไรควรหยุดคือหยุดได้แล้วนะคะ นี่คือนิลุยเขา คุณนิลุยเนาะ น้องนิลุยเพิ่นโพสต์เด้อค่ะ แม่นอีหลีค่ะ นิลุยนี่เว้าถืกทุกอย่าง เว้าถืกทุกคำ เมื่อก่อนนี่แพรวพราวนี่ เอาทั้งน้องนาริตะขึ้นเวที อุ้มทั้งท้องใหญ่ๆ ขึ้นเวทีทำการแสดง คือมีแต่ผู้ บ่มีผู้ที่มาด่ามาคอมเมนต์ให้แท้ มีแต่ผู้ชื่นชอบชื่นชมว่าดีแท้ พอเกิดปัญหาที่ครอบครัวมันล่ม เป็นหยังมา คือพวก ป.ส.ด. คือมาซ้ำเติมเหยียบย่ำคนอื่นเขา คิดให้ดี <coughs> เบิ่งใจเจ้าของเด้อจ้า เบิ่งใจเจ้าของ ถ้าเจ้าของขาดความอบอุ่น ก็ไปหาขอหม่องที่เขาให้ได้เด้อค่ะ อย่ามาเอามาว่าให้กับผู้อื่น เพิ่นทำการแสดงให้ผู้ที่เขาชื่นชอบได้ชมได้เบิ่งได้มีความสุข แฟนคลับ FC ที่ฮักน้องนาริตา ฮักน้องแพรวพราวนี่ เยอะแยะ เยอะแยะมากมายเด้อจ้ะ บ่แม่นมีน้อยเด้อจ้ะ ตั้งแต่ยายแสงเบิ่งมา ยายแสงก็มาเป็นกำลังใจให้น้องแพรวพราวกับน้องนาริตะ คุณนิลุยเด้อจ้า ให้สู้ๆ ให้เฮงๆ ปังๆ ผ่านพ้นไปด้วยดีนะคะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น มันก็เป็นเรื่องของ ป.ส.ด. ที่ขาดความอบอุ่นนะคะ เอา หากผู้ใดชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อจ้า สวัสดีจ้า